ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้ นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถามเราทุกๆคน จะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้ นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถามเราทุกๆคน จะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ อีกครั้ง จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์ มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์และจะรัก และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
เอเมนเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลงที่พระเจ้า ได้ให้เราร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงต่อไปนะครับ พี่น้องของเรานะจากมาเลเซีย ที่เข้ามาวันนี้นะ มาจากหลายที่นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะเตรียมช่องทางนี้ให้กับเรานะที่เราได้ใช้ช่องทางนี้ นมัสการสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันแล้วก็อ่านพระคำของพระองค์แล้วก็ให้กำลังใจกันและกันด้วยถ้อยคำของพระองค์เนาะด้วยการอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์นะครับ เดี๋ยวเราจะอ่านพระคัมภีร์กันสักตอนหนึ่งนะครับผมก็ เอาพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่15นะครับ ยอห์นบทที่15ข้อที่1เดี๋ยวผมอ่านไปเรื่อยๆนะตั้งแต่ข้อที่1นะ เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษาแขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงฤทธิ์เพื่อให้ออกผลมากขึ้น พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาด แล้ว ด้วยถ้อยคำที่เรา กล่าวกับท่าน จงติดสนิทกับ จงติดสนิทอยู่กับเราและ เราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถาพวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย นะข้อ1ถึงข้อ5นะครับพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าเนาะซึ่งเป็นอาหารฝ่ายจิตใจจิตวิญญาณสำหรับพวกเรานะครับเป็นพระวจนะที่ ให้เราได้ รู้ว่าพระเยซูคริสต์นะในข้อที่1ที่บอกว่าเราเป็นเถาองุ่นแท้เราคำนี้ คือพระเยซูคริสต์นะครับพระเยซูคริสต์เป็นเถาองุ่นแท้ และพระเจ้าพระบิดาเป็นผู้ดูแล แล้วก็ข้อที่2แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสียและแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงฤทธิ์เพื่อให้ออกผลมากขึ้น พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดด้วยถ้อยคำ ที่เรากล่าวกับท่าน ใน ข้อที่2ที่พูดถึงแขนงทุกแขนงหมายถึง คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นแขนงที่ติดกับเถาก็คือพระเยซูนะแขนงที่ติดกับเถาก็จะ ออกผล พระเยซูคริสต์บอกว่าถ้าแขนงไหนไม่ออกผล นะก็จะถูกตัดทิ้งเสีย แต่ถ้าแขนงไหนออกผล แขนงนั้นก็จะถูกลิด นะเพื่อให้ออกผลมากขึ้นมากขึ้นนะในช่วงเวลานี้นะครับพวกเราทุกคนนะผมเองก็ถูกลิด เพื่อให้ออกผลมากขึ้นนะ พระเจ้าทรงลิดเอานิสัยที่ไม่ดีของผมไป และผมเชื่อว่าพระเจ้าก็ลิดพี่น้องทุกคนที่กำลังดู อยู่ในเวลานี้เอเมนไหมครับ
เอเมน
พระเจ้าทรงลิดเอาสิ่งที่ไม่ดีนิสัยที่ไม่ดี ตัว ที่ไม่ดีที่อยู่ในชีวิตของเราเชื้อที่ไม่ดีนะวิญญาณที่ไม่ดี นะลิดออกไปจากชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะออกผลมากขึ้น นะครับแต่เวลานี้เนี่ยนะเมื่อเราเจอกับสถานการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับอย่าพึ่งท้ออย่าพึ่งที่จะ หยุดนะที่จะก้าวเดินต่อไปเมื่อ เราถูกลิดเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ มีความทรมานอยู่บ้างนะมีความเจ็บปวดอยู่บ้างนะครับ แต่เมื่อผ่านสถานการณ์ยากลำบากเหล่านั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลมาก มันจะออกดอกออกผลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะสถานการณ์ความยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะแต่ละครั้งเนี่ยนะก็เหมือนกับการที่พระเจ้ากำลังลิดเรานะ พี่น้องที่ ผ่านต่างแดนมานะเราไปอยู่หลายแดนนะ ก็นั่นก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่พระเจ้ากำลังลิดนะชีวิตของเรานะครับผมเองก็ เจอกับ การถูกลิดเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ก็ทุกครั้งที่ถูกลิดแล้ว นะก็จะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ แล้วก็พระคำของพระเจ้าบอกว่า เราจะต้องติดสนิทกับพระองค์ ข้อที่10จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา เราทุกคนจะต้องติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ ก็ผมรู้สึกดีใจที่เห็น พี่น้องทุกคนเนี่ย ติดสนิทกับพระเยซูรักพระเยซูไม่ทิ้งพระเยซูผมรู้สึกซาบซึ้งใจมากเมื่อได้ยินคำพยานของเอกนะที่ไม่ยอมตัด ความเชื่อออกไปนะถึงแม้ว่าจะถูกกดดันด้วยสถานการณ์นะที่ คุณแม่ต้องจากไป แล้ว คนรอบข้างก็ พยายามจะให้ทำพิธีกรรมต่างๆตามศาสนาเดิมนะแต่เอกก็ยังตัดสินใจที่จะไม่ทำตามความเชื่อที่ต้องปฏิเสธพระเยซูนะนี่คือสิ่งที่ผมเองขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็รู้สึกว่า ซึ้งใจแล้วก็ตื้นตันใจมากนะในความเชื่อของพวกเราฉะนั้นผมเห็นว่า พี่น้องทุกคนติดสนิท อยู่กับพระเยซูคริสต์จริงๆเมื่อพี่น้องติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ ถ้อยคำของพระเจ้าในพระคำของพระองค์ตอนนี้ จะเกิดผลในชีวิตของพี่น้องอย่างแน่นอนนะพี่น้องจะเป็นคนที่เกิดผล และเป็นผลที่มากไม่ใช่เกิดผลน้อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเอกไม่ว่าจะเป็นปืนนะพี่อั๋นนะพี่โอเฉียงแล้วก็โตโต้แล้วก็หลายๆคนนะที่อยู่ในกลุ่มของเราในเวลานี้นะ ทุกคนเกิดผลแน่นอนเอเมนไหมครับ ผลนั้นจะคงอยู่ผลนั้นจะเกิดมากนะและผลนั้นนะจะเป็นผลที่ มี การกระทบต่อคนรอบข้างด้วย นะเป็นผลที่ แบตเตอรี่ผมหมดนะ <laughs> แบตมือถือผมหมดนะมันเลยดับไปนะครับ เป็นผลที่ คงอยู่นะอย่างถาวรนะในข้อที่5บอกว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมาก เอเมนนะครับไม่ได้ผลน้อยนะผลมากจริงๆนะยิ่งถูกตัดถูกลิดมากก็ยิ่งเกิดผลมากนะอย่างพวกเราเนี่ยถือว่าถูกลิดเยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอกับการถูกลิดนะครั้งยิ่งใหญ่ นะจะไม่เจอกับพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเนี่ยนะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราได้พบกับความรักของพระเจ้า แล้วก็ นะตอนนี้เราได้ติดสนิทกับพระเยซู แล้วก็ เรา จะไม่แยกจากพระเยซู จะไม่ ตัดขาดจากพระเยซูจะไม่ทิ้งทางของพระเยซูเพราะว่าในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย จะทำสิ่งใดไม่ได้เลย หมายความว่าทุกสิ่งเนี่ยทำไม่ได้เลย ทำได้แต่ไม่ได้เกิดผล สำหรับถวายเกียรติแด่พระเจ้ามันจะเกิดผลสำหรับโลกกับมนุษย์จะเกิดผลเพื่อ ชีวิตของเราเนี่ยจะตกต่ำย่ำแย่ลงเท่านั้นนะจะเกิดผลที่ไม่ดีจะเกิดผลในทางชั่วในทางบาปนะแต่ถ้าเราติดสนิทกับพระเยซูจะเกิดผล นะทุกสิ่ง เราจะสามารถทำได้ เกิดผลได้ในทุกสิ่ง ไม่ใช่บางสิ่งไม่ใช่บางประการนะพี่น้องถ้าเราติดสนิทกับพระเยซูเราจะเกิดผลดีในครอบครัวของเราเราจะเกิดผลดีใน หน้าที่การงานของเราเราจะเกิดผลดีในด้าน ฝ่ายวิญญาณของเรานะการติดตามพระเยซูเราจะเกิดผลดีนะครับฉะนั้น ขอหนุนใจนะที่เราทุกคนจะติดสนิทกับพระเยซู เอเมนไหมครับเราจะไม่แยกจากพระองค์นะ ฉะนั้นใน พระคำของพระเจ้าที่เราอ่านเนี่ย การติดสนิทกับพระเยซูเราจะทำยังไงให้ติดสนิทกับพระเยซูก็คือการอ่านพระคัมภีร์นั่นเอง นะพระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่าถ้อยคำของพระองค์หรือพระคัมภีร์ เป็นถ้อยคำที่จะ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยใสสะอาด เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์นะพี่น้องครับเมื่อมีการผ่าตัดเนี่ยจะทำให้แผลมันติด กลับคืนมาต่อกันเส้นประสาทเส้นเอ็นต่างๆที่จะต่อกันเหมือนเดิมแผลผ่าตัดนั้นจะต้องสะอาด จะต้องไม่มีเชื้อจะต้องไม่มี สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้ติดเชื้อ จะต้องสะอาดนะเวลาเราตัดแต่งกิ่งหรือเรา ตอนกิ่งหรือเราทาบกิ่งแผลของ กิ่งไม้จะต้องสะอาดนะชีวิตของเราจะติดสนิทกับพระเยซูคริสต์จะต้องสะอาด จะต้องไม่มีมลทินบาปจะต้องไม่มีความคิดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ดีหรือการกระทำที่ไม่ดี จะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมลทินบาปทั้งสิ้น แล้วเราจะติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ได้ดังนั้นเมื่อเราติดสนิทกับพระเยซูพี่น้องครับชีวิตของเราจะสูงขึ้นดังเดียว เอเมนไหมครับขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมกันนะครับ ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ อ่านพระคำของพระองค์นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะทำร่วมกัน ทุกๆวันพุธตอน 1 ทุ่มนะพี่น้องที่ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมใน 1 ทุ่มได้ออนไลน์พร้อมกันได้ก็สามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้นะครับในช่วงเวลานี้เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันสั้นๆนะเพื่อตอบสนองต่อ พระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับสงบใจนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่มาถึงเราในวันนี้ พระเจ้าพระบิดาขอให้เราเป็น แขนงที่ติดกับเถาองุ่น เป็นผู้เชื่อที่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์ ข้าแต่พระเจ้าอย่าให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดทำให้เราพลากไปจากพระองค์แยกไปจากพระองค์เพราะถ้าเราแยกจากพระองค์แล้วเราจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย เราจะเกิดผลดีไม่ได้เลยเราจะไม่สามารถเกิดผลถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระเจ้าเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเรา ไปเป็นของซาตานวิญญาณชั่วไปเป็นทาสของบาปไปเป็นทาสของอบายมุขยาเสพติดการพนันสิ่งชั่วร้ายเราไม่ต้องการไปเป็นทาสของโลกและเนื้อหนังอีกต่อไปเราต้องการเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ขอพระเจ้านำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราในการอ่านพระคำของพระองค์ใคร่ครวญพระคำของพระองค์ติดสนิทกับพระองค์ตลอดไปพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน ในช่วงเวลานี้เราจะอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อกันและกันนะครับอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อคนที่อยู่ใน ออนไลน์ในเวลานี้แล้วก็เพื่อนของเราที่ไม่สามารถที่จะอยู่กับเราในเวลานี้ด้วยนะครับเราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรเพื่อนของเรานะขอให้งานของเขาที่ทำอยู่ขอให้คนที่ยังไม่มีงานทำมีงานทำเนาะคนที่มีงานทำแล้วก็ขอให้งานราบรื่นและที่สำคัญที่สุดนะขอให้ ชีวิตฝ่ายวิญญาณเนี่ย เติบโตเข้มแข็ง แล้วก็เกิดผลในทาง ของพระเจ้าเนาะเป็นสาวกที่เชื่อฟัง เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อกันและกันนะครับ แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพี่น้องทุกคนที่เข้ามาร่วมออนไลน์ในวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรโตโต้ที่นำเรานมัสการสรรเสริญพระองค์พระเจ้าขอให้โตโต้เป็นสาวกที่เชื่อฟังพระองค์ขอให้โตโต้เป็นสาวกที่เกิดผลพระเจ้าขอให้โตโต้ได้ เป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ขอพระองค์อวยพรหน้าที่การงานของเขาอวยพระพรภรรยาแล้วก็ลูกของเขาอวยพระพรให้เขาให้ลูกเป็นเด็กที่มีสติปัญญามี ความเฉลียวฉลาด แต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรให้ครอบครัวของเขาอบอุ่นรักกันเข้าใจกันพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพรโตโต้ให้เติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องพระองค์เจ้าค่ะขอให้เขาได้เป็นสาวกที่พระองค์ทรงโปรดปรานและที่จะเป็นสาวกที่สร้างสาวกพระองค์เจ้าค่ะขอให้ความปรารถนา ความต้องการที่จะรับใช้พระเจ้านั้นที่จะเป็นจริงในชีวิตของโตโต้ด้วยพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเชื่ออวยพรพี่อั๋นพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรการเตรียมร้านขอให้ร้านที่กำลังเตรียมที่จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามเป้าหมายและก็ขอพระเจ้าอวยพรขอให้กิจการงานร้านที่จะ เริ่มต้นและก้าวไปอย่างราบรื่นขอให้มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็ขอให้ รายได้ที่จะเพียงพอต่อ ค่าใช้จ่ายแล้วก็เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพพระองค์เจ้าค่ะและอวยพรพี่อั๋นให้ติดสนิทกับพระองค์แล้วก็เกิดผลในฝ่ายจิตวิญญาณเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณพระองค์เจ้าค่ะเป็นสาวกที่เชื่อฟังเป็นสาวกที่รักพระองค์พระเจ้าขอพระองค์อวยพรน้องปืนพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรอาชีพการงานแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ขอให้มีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรแล้วก็นำพาสำหรับชีวิต ครอบครัวด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะอวยพรน้องปืนในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณขอให้ติดสนิทกับพระเยซูแล้วก็เกิดผลมากพระองค์เจ้าค่ะขอให้เขาได้เป็นผู้รับใช้ที่พระองค์ทรงโปรดปรานพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพร พี่โอด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรการงานอาชีพที่ทำอยู่ในวันนี้ขอให้ชีวิตของเขาเจริญก้าวหน้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะยกระดับชีวิตการงานของพี่โออวยพรครอบครัวอวยพรลูกๆของพี่โอขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้พี่โอนั้นเกิดผลในพระองค์เกิดผลฝ่ายวิญญาณขอให้พี่โอที่จะ นมัสการและสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ขอให้คนในครอบครัวได้มารู้จักกับพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเชื่ออวยพรพี่เอกพระองค์เจ้าข้าขอให้พี่เอกได้รับการหนุนจิตชูใจได้รับการเสริมกำลังเรี่ยวแรงขอให้สถานการณ์ที่เขา เผชิญอยู่ในวันนี้ที่จะได้รับการชูกำลังจากพระองค์ที่จะผ่านไปอย่างราบรื่นผ่านไปอย่างอัศจรรย์พระองค์เจ้าข้าขอให้สิ่งที่เขาเจอที่จะผ่านไปและที่หลังจากสิ่งที่ ไม่ดีเกิดขึ้นหรือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแย่เกิดขึ้นหลังจากนั้นขอให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นมากมายในชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าขอให้ชีวิตของเขาถูกยกขึ้น ขอให้ได้รับการชูกำลังเรี่ยวแรงพระองค์เจ้าข้า พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเชื่ออวยพรอาเฉียงด้วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรหน้าที่การงานอวยพรทีมงานอวยพร คนที่ทำงานร่วมกันทุกคนและขอให้เฉียงเป็นที่โปรดปรานเป็นที่พอพระทัยของพระองค์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเชื่ออวยพรพี่น้องของเราในกลุ่มทุกคนพระองค์เจ้าข้าอวยพรพี่อ้วนที่ ไม่ได้เข้ามาแต่เราก็ขอพระเจ้าอวยพรปกป้องเขาอวยพร น้องบอลพระองค์เจ้าข้าขอให้เขาอยู่ในการดูแล ของพระองค์ในทุกๆด้านอวยพรลูกอวยพรภรรยาอวยพรกิจการงานของเขาพระเจ้าขอพระองค์อวยพรพวกเราทุกคนถึงแม้เราไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอให้ได้รับการอวยพรจากพระองค์เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ว้าว สวัสดีครับมีแขกรับเชิญมาร่วมด้วยในวันนี้นะ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ ทุกท่านนะครับขอให้ได้ลองใช้ Google Meet นะครับแล้วก็เราจะใช้ Google Meet ในครั้งต่อไปถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วพวกเราทุกคนที่อยู่ในหน้าจอตรงนี้นะก็จะถูกบันทึกใน Google Meet ด้วยนะครับก็จะทำให้ เราทุกคนได้ พี่น้องที่ดูย้อนหลังเนี่ยนะเพื่อนของเราคนที่เรารู้จักในโซเชียลนะรู้สึกว่า จะมี เรตติ้งสูงนะ มีคนติดตามดู เนี่ยพวกเราร้องเพลงเนี่ยนมัสการพระเจ้าเนี่ย จำนวนวิวก็เยอะทีเดียวนะครับดังนั้นพวกเราทุกคนนะเตรียมตัว ลอง Google Meet นะ แล้วก็เราก็จะโชว์เสียงของเราด้วยกันนะครับโอเคครับเราจะเจอกันในวันพุธหน้านะครับวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ